ฮ่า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 วันนี้อากาศสดใสจังเลยนะเอ้ยเดี๋ยวนะมันอะไรนะฮะ
โอ้ย ประกาศครับประกาศครับ เราต้องการผู้แข่งทำอาหารหนึ่งคนครับเหลืออีกหนึ่งคนครับรีบๆเข้าเลยนะครับ ถ้าเกิดชนะจะได้รางวัล1,000 บาทนะครับ
แข่งทำอาหารอย่างนั้นเหรอย่า ฉันอยากจะแข่งทำอาหารจริงๆเลยผมขอเข้าร่วมครับ
ในที่สุดก็ได้คุณเข้าร่วมแล้วนะ โอเคเข้ามานี่สิหนูเดี๋ยวพี่จะพาไปดูของดี
มันแปลกๆนะ ฮะเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วนี่คืออะไรอ๋อนี่คือเตาอบ เอาละครับผู้แข่งขันทั้ง3คนมาแนะนำตัวกันครับ คนแรกชื่อกรีนนั่นเองครับผม สวัสดีครับ คนที่สอง
สวัสดีครับผมบิ๊กสโมก ผมตัวอ้วนเพราะว่าผมชอบแดกเพราะฉะนั้น เราจะแดกของกัน
พูดอะไรให้เพราะๆหน่อยครับและคนต่อมาคนสุดท้ายก็คือ The Best Stalker นะครับผมนะสวัสดีครับคุณ The Best Stalker
สวัสดีครับ
โอเค กติกาคือให้คุณทำอาหารอะไรก็ได้มาให้ผมชิมถ้าเกิดผมถูกใจอันไหนมากที่สุดผมก็จะให้คนนั้นชนะ
โอเคครับ
โอเคมาเริ่มทำกันเลย ฉันจะทำอะไรดีโอ้ฉันจะทำพิซซ่าแล้วกันนะ เอาล่ะฉันหยิบแป้งมาแล้วทีนี้ก็ใส่มะเขือเทศเอ้ยไม่ใช่มะเขือเทศลงไป โอเค แล้วฉันก็แค่ ตัดมัน เช็ค เช็คมะเขือเทศสุดแสนอร่อยของฉัน โอ้ไม่นะมันตก ไม่ โอเคพิซซ่าของฉันตอนใส่มะเขือเทศมันโคตร perfect เลยล่ะ ต่อไปก็ขูด ชีสนะโอเค โอเคขูดประมาณนี้น่าจะพอแล้ว โยนไปโอ้ย มึงทำอะไรไอ้กรีนขอโทษครับ โอเคต่อไปก็ เอาใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ <gasps> ตกพื้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกพื้นก็ไม่เป็นไร ใส่ไป ทีนี้ก็อบ ไฟเหรอใช่อันนี้ไหมนะ โอ้ นี่มันพิซซ่ากำลังจะสุกแล้ว โอเค พิซซ่าของฉันน่าจะสมบูรณ์แบบน่าดูเลยนะ แต่มันดำนิดหน่อยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก น่าจะอร่อยอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นฝีมือเรายังไงล่ะ ฮ่าฮ่า เอ้ยเดี๋ยวนะมันอะไรอ่ะ เอาละโอเค โอเค ฉันประกอบเบอร์เกอร์เสร็จแล้ว ที่นี่ก็เหลือแค่ ทำให้มันสุก นี่นะ สุกหรือยัง โอ้ลูกพ่อเอ้ย โอ้เบอร์เกอร์ลูกพ่อ เจ้าต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ล่ะ เบอร์เกอร์ลูกพ่อเอ้ย พ่อเนี่ยจะทำให้ลูกเนี่ย มีสิ่งที่อร่อยที่สุดในโลกเลยนะ ลูกเอ้ย พ่อชอบกินลูกมาก ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีเลยนะ เพราะว่าฉันน่ะชอบกินอาหาร และฉันน่ะมีความรู้ด้านอาหารมากที่สุดในโลก ว้าฮ่าฮ่าฮ่า บิ๊กสโมกอย่างฉันเนี่ยจะไม่ยอมที่จะให้ใครมาเก่งกว่านะว้าว้าว้าเฮ้ย เอ้ยเมื่อไหร่มันจะสุกวะเนี่ย โอ้พอดีเตาย่างไม่สิเตาอบของเราเนี่ย มันใช้เวลาประมาณ15 นาทีนะครับ กว่าจะอบเสร็จ เพราะฉะนั้นก็รอไปก่อนนะครับ อ้าวแล้วจะให้ผมทำอะไรอ่ะ ก็รอไงครับ มึงแน่ใจนะ อะไร ก็15 นาทีมันนานตรงไหนอ่ะ เฮ้ย กูจะโดดถีบมึงไอ้สารเลวเฮ้ย ใจเย็นครับ คุณเบสสต็อกเกอร์ เดี๋ยวกูแอบถ่ายรูปมึงเอาไปลงโซเชียลแม่งเลย เอาไหมฮะ โอ้โหคุณ ไม่รู้กาลเทศะเลยนะ เฮ้ย แกนี่แม่งโคตร เชี่ยเลยวะนี่นะ ว้า เอ้ย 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 นี่นะ ฉันจะลงโทษแกให้ได้ อย่างสาสมนี่นะ เอ้ย คุณฆ่ากรรมการทำไม ใช่ใช่ถ้าเกิดคุณฆ่ากรรมการเร็ว ใคร จะตัดสินแล้ววะ โอ้ย โอ้ย กูก็บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันเลยนะเนี่ย วี วีฆ่าพ่อฉันเอ้ย เสียงใครอะ ฆ่าพ่อฉันทำไม พ่อฉันเป็นหนักหัวแกหรือยังไง นี่นะ ไปตายซะ ฉันจะไม่ ไว้หน้าไอ้พวกฆาตกร นี่แหละพ่อฉันต้องรอดชีวิต เพื่อตัดสิน เอาละ โอ้ย อ่ะไอ้เฮียนี่สงสาร ฉีดให้สักหน่อยก็ได้ ฉีดตูดแม่งเลย ฉีดตูดฉีดตูดเอ้ยมึงทำอะไรอ่ะเอ้ยฉีดตูด โอเคเสร็จกันหรือยังครับ ยัง โอเคนะครับผู้เข้าแข่งขันทั้ง3คนเอามาให้ผมชิมเลยครับ เริ่มจากคุณกรีนโอ้พิซซ่าอย่างนั้นเหรอผมชอบกินพิซซ่านะยำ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 โอ้ นี่มันก็อร่อยดีนะแต่มันยังไม่สุดนะ ต่อไปโอ้นี่มันเค้กจากคุณเบสสต็อกเกอร์นี่หว่า เอ้ยอร่อยได้ใช้ได้เลยนะเนี่ยโอ้นี่คือเบอร์เกอร์ ยำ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  โอ้ my god โอ้ พี่ชายนี่แม่งโคตรอร่อยเลยของคุณบิ๊กสโมคครับ โอ้ผมให้คุณชนะเลยครับส่วนกรีนเป็นอันดับที่2เย้ โอเค เอาเงินไปครับ โอเค ขอบคุณที่มาเข้าร่วมแข่งขันการทำอาหารนะครับผมนะ สวัสดีครับ คลิปจบแล้วนะครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ขอ ขอบคุณมากๆครับผมคุณเป็นคนสำคัญกับช่องเรามากจริงๆถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์ยิ่งดีครับผม ผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินไหลมาเทมาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย